พร่างพรายในสายหมอก บทที่ 8 ทิวาวัฒน์ขับรถเข้ามาในไร่ใกล้ตะวัน ก่อนจะเหลือบไปเห็นนิลดากำลังเดินอยู่บริเวณแปลงดอกไม้อีกด้าน ชายหนุ่มชะลอรถแล้วมองไปยังหญิงสาวที่กำลังง่วนอยู่กับการตัดกิ่ง โดยมีเด็กชายคอยช่วยอยู่ใกล้ๆ เรือนผมตัดสั้น ขับใบหน้าเนียนละเอียดให้โดดเด่น ทว่าเรียวคิ้วที่ขมวดมุ่นทำให้เขารู้ว่าหล่อนกำลังไม่พอใจกับอะไรบางอย่าง ชายหนุ่มเลี้ยวรถเข้าไปในเส้นทางที่เชื่อมกับแปลงดอกไม้ ซึ่งแยกออกจากถนนเส้นหลักในไร่ เขาเดินไปตามแปลงดอกกุหลาบหลากหลายสีสัน แล้วมาหยุดยืนบริเวณที่หญิงสาวกำลังยืนจังก้าอยู่ นิลดามองทิวาวัฒน์นิ่งๆ หล่อนเห็นตั้งแต่เขาเลี้ยวรถเข้ามาจอดแล้ว ทว่าเรื่องเจ้าหนอนพวกนี้ที่กัดกินดอกกุหลาบของหล่อนจนแหว่งวิ่น ก็เป็นเรื่องใหญ่มากจนไม่อาจละความสนใจได้เช่นกัน ไหนจะเพลี้ยไฟที่กำลังระบาดนี่อีก ขนาดอาทิตย์ก่อนเพิ่งพ่นยาไปยังกำจัดไม่ได้ วันก่อนเพิ่งตัดสินใจถอนต้นที่เป็นต้นตอทิ้งแล้ว แต่ก็กำจัดไม่หมด หล่อนหยิบกรรไกรขึ้นมาตัดกิ่งกุหลาบที่หงิกงอ ก่อนจะโยนลงไปในถุงที่ม่อนถืออยู่ใกล้ๆ แปลงกุหลาบแปลงนี้หญิงสาวปลูกตั้งแต่ก่อนเรียนจบ ตอนแรกมีคนงานในไร่คอยดูแล แต่พอหล่อนเรียนจบกลับมา เลยเป็นคนดูแลเองทั้งหมด หญิงสาวเคยปรึกษาเรื่องการปลูกดอกไม้กับพ่อเลี้ยงทรงพล พ่อหล่อนให้ทดลองปลูกก่อนเพื่อเรียนรู้ปัญหาก่อนจะลงมือทำจริงๆ ตอนนั้นนิลดาไม่พอใจ ทว่าพอถึงตอนนี้ก็รู้ซึ้งแล้วว่าปัญหาพวกนี้มันมากมายและจุกจิกจนละสายตาไม่ได้ รอแป๊บ ฉันขอตัดกิ่งแปลงนี้ให้หมดก่อน หล่อนพูดโดยไม่มองหน้าทิวาวัฒน์ขณะที่ชายหนุ่มก็เดินตามเรื่อยๆไม่ได้มีทีท่าอะไร นอกจากมองตามหล่อนอย่างสนอกสนใจ พอเลิกงานแล้วทิวาวัฒน์ก็โทรไปยกเลิกนัดกับเตชิต ฝ่ายนั้นบ่นกระปอดกระแปดทว่าพอเขาบอกว่ากำลังจะเข้ามาคุยกับพ่อเลี้ยงทรงพลจึงยอม นอกจากจะเข้ามาคุยเรื่องนิลดาแล้ว เขาเองก็อยากจะเข้ามาสืบเรื่องในไร่เช่นกัน อย่างที่เพื่อนบอก พ่อเลี้ยงทรงพลเป็นคนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับผู้กองชยุทธ เป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยที่ต้องจับตามองเป็นพิเศษ แม้ว่าพ่อแม่ของเขาจะให้ความเคารพพ่อเลี้ยงทรงพลขนาดไหน ทว่าเบื้องลึกเบื้องหลังที่แท้จริง ไม่มีใครสามารถล่วงรู้ได้เหมือนกัน คุณตัดกิ่งกุหลาบไปทำไม ทิวาวัฒน์สงสัย ถึงพ่อจะชอบปลูกกุหลาบรอบบ้านก็เถอะ แต่เขากลับไม่มีความรู้เรื่องพวกนี้เลยสักนิด มันเป็นโรค นิลดาหันกลับมาแล้วยื่นกิ่งกุหลาบให้ม่อน ก่อนจะพูดกับชายหนุ่มว่า คุณเห็นนี่ไหม เพลี้ยไฟมันทำให้ใบหงิกงอ หล่อนอธิบายพร้อมกับชี้ให้ทิวาวัฒน์ดู ขณะที่ชายหนุ่มลอบพิจารณาใบหน้าของหญิงสาวใกล้ๆ ริมฝีปากสีระเรื่อกำลังอธิบายยาวยืด หล่อนก้มลงมองใบกุหลาบ แล้วพลิกกลับไปกลับมาให้เขาดู แพขนตาสีดำเรียงเป็นเส้นกระพริบถี่ๆขับให้ดวงตากลมโตดูโดดเด่น รับกับเรียวคิ้วของหล่อนเป็นอย่างดี หญิงสาวเงยหน้าขึ้นมามองอีกครั้งก่อนจะพูดขึ้นว่า ถ้าไม่ตัดมันก็จะลามไปต้นอื่น หนอนพวกนี้อีก ขนาดฉันพ่นยาทุกๆ15 วัน ยังคุมมันไม่ได้ ไม่รู้มาจากไหนกันนักหนา สวยดี ทิวาวัฒน์พูดขึ้นลอยๆ ขณะที่หญิงสาวชะงักครู่หนึ่งแล้วหันไปหาม่อน ม่อน เอาไฟมาไหม พี่จะได้เผาเลย ลูกสมุนตัวจ้อยพยักหน้าหงึกๆไม่ได้พูดอะไร เพียงลอบมองทิวาวัฒน์กับนิลดาเงียบๆ ปลูกมานานหรือยัง ชายหนุ่มถามต่อ ถ้าพิจารณาจากนิสัยของนิลดาแล้ว หล่อนไม่เหมาะกับการปลูกดอกไม้สักนิด แต่ถ้าพิจารณาจากใบหน้า ข้อนี้ทิวาวัฒน์เห็นว่าเหมาะสมกันดี ผู้หญิงหน้าตาสะสวยกับดอกไม้งาม ปลูกมา6 เดือน ทดลองปลูก ถ้ารุ่งจะได้ปลูกขาย แล้วถ้าไม่รุ่งล่ะ ชายหนุ่มตั้งคำถาม ขณะที่คนถูกถามถลึงตาใส่ราวกับจะกินเนื้อ มันต้องรุ่ง เพราะถ้าฉันคิดจะลงมือทำอะไรแล้ว มันต้องดีทุกอย่าง ทิวาวัฒน์พยักหน้า ก่อนจะหันไปมองเด็กชายที่มากับนิลดาด้วย รายนั้นเมื่อถูกหันมามองก็สะดุ้ง เพราะกำลังแอบจ้องทิวาวัฒน์อยู่ มา ฉันช่วย เขายื่นมือไปจับถุงที่ม่อนถืออยู่ แล้วเอามาถือไว้เอง ก่อนจะเดินตามนิลดามาเงียบๆ จ้องมองหญิงสาวที่กำลังก้มๆเงยๆ พิจารณาต้นกุหลาบตรงหน้าด้วยความตั้งอกตั้งใจ แววตาเปล่งประกาย สะท้อนความมุ่งมั่นอย่างนี้ ทำให้ชายหนุ่มนึกถึงเวลาที่หญิงสาวทำอะไรไปโดยที่ไม่ไตร่ตรองก่อน ราวกับว่าคนตรงหน้าเป็นนิลดาคนละคนกับที่เขารู้จักโดยสิ้นเชิง ม่อน ขับรถกลับบ้านไปก่อน เดี๋ยวพี่ตามไป นิลดาหันไปสั่งเจ้าลูกสมุน ก่อนที่เด็กชายจะพยักหน้าแล้วเดินออกจากแปลงไป พอม่อนเดินลับตาไปแล้ว นิลดาก็หันมามองทิวาวัฒน์ก่อนจะพูดขึ้นว่า วันนี้พ่อฉันต้องซักจนซีดแน่นอน เพราะฉะนั้นถ้าเรื่องไหนที่ไม่รู้ก็ไม่ต้องตอบ ฉันจะเป็นคนตอบเอง มีเรื่องไหนบ้างที่ผมยังไม่รู้ ชายหนุ่มว่าเสียงเรียบ บอกผมสิ เกี่ยวกับตัวคุณ ผมจะได้รู้ น้ำเสียงทุ้มสะท้อนความรู้สึกของเขาทำให้คนฟังมีแววตาไหววูบทว่าหล่อนกลับไม่หลบตาเขาเช่นทุกครั้ง นิลดายืนจ้องทิวาวัฒน์นิ่งๆเช่นกัน กลายเป็นชายหนุ่มเองที่ต้องพ่ายแพ้ต่อสายตาแรงกล้าของหญิงสาว เขาหันไปมองผึ้งที่กำลังบินอยู่รอบๆดอกไม้แทนการจ้องหล่อน เรื่องของฉันมันไม่น่าสนใจหรอก อีกอย่าง เราเพิ่งรู้จักไม่นาน เอาเป็นว่าช่วงที่คุณเรียนจบกลับมาแล้วกัน แต่ฉันกับคุณไม่เคยพูดถึงพ่อแม่ของกันและกันเลย จนไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นลูกใคร นิลดาสรุประยะเวลาของความสัมพันธ์ แต่ว่าเรื่องของคุณน่าสนใจ ทิวาวัฒน์เว้นจังหวะครู่หนึ่งก่อนจะพูดต่อว่า เพราะผมอยากรู้จักคุณมากกว่านี้ นิลดาพาทิวาวัฒน์เข้ามาในบ้าน หลังจากนำกิ่งกุหลาบไปเผาเรียบร้อยแล้ว เขาเดินตามหล่อนมาเงียบๆ จนมาถึงห้องทำงานของพ่อเลี้ยงทรงพล หล่อนหันไปมองเขาครู่หนึ่งเพื่อนัดแนะกันเป็นรอบสุดท้าย หญิงสาวคิดว่าคงจะเห็นแววตาตระหนกของเขาบ้างไม่มากก็น้อย ทว่าชายหนุ่มกลับมีทีท่าสบายๆไม่ได้ตื่นกลัวอะไร เป็นหล่อนต่างหากที่กำลังใจเต้นแรงเพราะกลัวความแตก พร้อมนะ หล่อนถามขึ้นอีกครั้ง ขณะที่ทิวาวัฒน์พยักหน้ายิ้มยิ้มมองหล่อนด้วยสายตาวิบวาบ นิลดาจับลูกบิดประตูกำลังจะเปิดแต่ถูกชายหนุ่มเอื้อมมือมาจับแขนหล่อนเอาไว้ก่อน หญิงสาวรู้ทันทีว่าเพราะเหตุใด เขาเองก็เหมือนจะรู้ว่าหล่อนกำลังทำผิดกับสิ่งที่เขาเคยกำชับไว้เมื่อเช้า ทิวาวัฒน์ก้าวเข้าไปยืนบริเวณหน้าประตูแทนหล่อนแล้วยกมือเคาะประตูก่อนจะหันมามองหน้าหล่อนอีกครั้งราวกับกำลังจะบอกว่านี่คือสิ่งที่ถูกต้อง หญิงสาวเบหน้ารู้สึกหมั่นไส้คนมีมารยาท ถ้าเป็นหล่อนคงไม่ต้องเสียเวลาเคาะให้เมื่อยมือ เพราะถ้าอยากเข้าไปก็พรวดเข้าไปเลยจะง่ายกว่า ไม่ใช่ว่าพ่อหล่อนไม่เคยตำหนิเรื่องนี้แต่หล่อนไม่คิดจะทำมันต่างหาก ชั่วอึดใจหนึ่งพ่อเลี้ยงทรงพลก็เอ่ยอนุญาตก่อนที่ทิวาวัฒน์จะเปิดประตูเดินนำเข้าไปด้านใน หญิงสาวเดินตามเข้ามาและทิ้งตัวนั่งลงบนเก้าอี้ตรงหน้าโต๊ะทำงานก่อนที่จะได้รับอนุญาต ชายหนุ่มมองนิลดานิ่งๆทว่าหล่อนกลับทำทีท่าไม่สนใจ หนำซ้ำยังยกมือขึ้นกอดอกจ้องหน้าพ่อหล่อนอีกทำทีราวกับว่าไม่เกรงกลัว
นั่งสิ
ทรงพลหันไปพูดกับทิวาวัฒน์ ขอบคุณครับ ชายหนุ่มทรุดตัวลงนั่งขยับเก้าอี้เล็กน้อยพร้อมกับหันไปมองนิลดา
คิดไว้แล้วไม่มีผิด ร้อยวันพันปีไม่ยักมีใครเคยเคาะประตูขออนุญาต
ทรงพลพูดเสียงเยาะหันไปมองนิลดาแล้วว่าต่อ
คนบ้านเนี่ยเขาไม่ค่อยเคร่งเรื่องมารยาทนักหรอก บางคนถึงกับไร้มารยาทก็มี
คนเป็นพ่อหันไปเหน็บลูกก่อนจะยิ้มขำเมื่อเห็นนิลดาถลึงตาใส่ หาเรื่องนะพ่อ
เอาเถอะ ฉันขี้เกียจต่อความยาวสาวความยืด
ทรงพลหันมามองทิวาวัฒน์แล้วพูดว่า
ถ้าคิดจะเป็นแฟนลูกสาวลุงจริงๆ ก็ต้องฝากอบรมสั่งสอนมารยาทมันด้วยแล้วกัน หรือถ้าจะเลิกลุงก็ไม่โกรธ เพราะถ้าเป็นลุง ลุงจะไม่มีทางเอาผู้หญิงมาดิกะโหลกอย่างนี้ทำเมียแน่
ๆทรงพลหัวเราะเสียงดังลั่นแล้วพูดต่อว่า
แค่ได้มาเป็นลูก มันก็แทบจะขึ้นขี่บนคออยู่แล้ว ถ้ามีเมียแบบนี้ปวดหัวตาย
ทิวาวัฒน์อมยิ้มก่อนจะหันไปมองนิลดาที่กำลังขมวดคิ้วมุ่น ตกลงมีอะไรจะถามก็รีบถาม ที่พามาเนี่ยไม่ได้พามาให้พ่อยุให้ถามเลิกกับนินนะ
ฉันก็แค่ถามให้แน่ใจ เพื่อเขารู้จักแกมากขึ้นแล้วเกิดรับไม่ได้ขึ้นมา จะได้รีบเลิกกันตั้งแต่เนิ่นๆ คบนานเสียเวลาชีวิตโว้ย
ผมไม่เลิกหรอกครับ ทิวาวัฒน์พูดขึ้นแววตาสะท้อนความมั่นคง ผมจะเลิกก็ต่อเมื่อนินเป็นฝ่ายบอกเลิกหรือไม่ต้องการผมแล้วเท่านั้น
ไม่อยากจะเชื่อหูตัวเอง
ทรงพลอึ้งเอนหลังไปพิงพนักจ้องทิวาวัฒน์อย่างพิจารณาก่อนจะหันไปมองนิลดาแล้วถามขึ้นว่า
ไปทำเสน่ห์สำนักไหนวะ พ่อจะไปทำมั่ง
ไร้สาระนะพ่อ คนพูดมีทีท่ารำคาญ แต่คนเป็นพ่อมองออกว่านิลดากำลังกลบเกลื่อนความรู้สึกบางอย่างอยู่
ตกลงจะคบกันจริงๆใช่ไหม
ทรงพลเอามือประสานไว้ที่หน้าตักแล้วถามขึ้น แววตามีความจริงจัง ทีแรกเขาเตรียมคำถามมากมายเอาไว้เพื่อถามทิวาวัฒน์ทว่าพอมองจากแววตาและฟังคำพูดที่พูดออกมาแล้วก็ไม่อยากจะถามอะไรอีก ครับ
แกล่ะ แน่ใจนะว่าจะคบกับไทม์เขาจริงๆ
คบก็คบสิจะถามทำไมอีก
ฉันก็ต้องถามสิ เผื่อแกแกล้งหลอกว่าคบกันเพื่อหนีงานแต่งงานขึ้นมา จะให้ฉันทำยังไง ไหนจะต้องไปขอโทษผู้ใหญ่ของผู้กองชยุทธอีก
นินไม่ได้แกล้ง หล่อนโพล่งขึ้นมาอย่างลืมตัวขณะที่ไทม์หันมามองและเอามือมาแตะแขนเบาๆ ผมเคยเรียนคุณลุงไปแล้ว ว่าผมชอบนินตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอยิ่งพอได้รู้จักผมก็ยิ่งชอบถึงแม้ว่านินจะนิสัยไม่ดีก็ตาม ไทม์ นิลดาคำรามลั่นขณะที่พ่อเลี้ยงทรงพลถึงกับขำพรืดเพราะคำพูดของทิวาวัฒน์ไม่ได้มีแววล้อเล่น โดยเฉพาะตอนพูดว่านิลดานิสัยไม่ดี ทรงพลเชื่อว่าชายหนุ่มคิดอย่างนั้นจริงๆ ผมสัญญาว่าจะไม่ทำให้นินเสียใจ ทิวาวัฒน์พูดขณะที่จับแขนหล่อนอยู่ คุณลุงเชื่อเถอะครับเพราะผมไม่เคยพูดโกหก
ลุงเชื่อว่าไทม์พูดจริง ลุงมีลูกสาวคนเดียว หวังว่าไทม์คงทำได้อย่างที่สัญญา
ครับ
เอาละ รู้อย่างนี้ลุงก็สบายใจ ที่เรียกมาคุยก็เพราะจะได้มั่นใจ ว่าทั้งหมดเป็นเรื่องจริง ลุงจะได้ไปคุยกับทางชยุทธได้ถูก
หมดเรื่องแล้วหรือยังพ่อพามายืนยันนอนยันแล้วเนี่ย
มีคนที่เขารักแกขนาดนี้แล้วก็รักษาเขาเอาไว้ดีๆ ถ้าฉันตายไป แกจะได้มีคนดูแล แล้วหัดทำตัวให้เป็นผู้ใหญ่ซะบ้าง
ทรงพลบ่นหันไปมองทิวาวัฒน์แล้วพูดต่อว่า
ว่างๆก็ดัดนิสัยเจ้านินบ้างนะทาม ลุงสอนมันจนงอกไปทั้งหัวแล้วยังไม่เคยจะฟัง
ที่หัวงอกก็เพราะว่าแก่ต่างหากละพ่ออายุปูนี้แล้ว นิลดาหัวเราะบ้าง
ดูเอาเถอะ ไม่รู้ว่าเป็นพ่อหรือเป็นเพื่อนมันกันแน่
พ่อเป็นพ่อน่ะดีแล้วเพื่อนนินไม่มีใครแก่จนแซยิดสักคน พูดจบหล่อนก็เดินออกไปจากห้องพร้อมกับเสียงหัวเราะที่ยังคลออยู่ ทรงพลได้แต่ส่ายหัวก่อนจะพยักหน้าให้ทิวาวัฒน์เมื่อชายหนุ่มยกมือไหว้ นิลดาเดินนำทิวาวัฒน์มาจนถึงบริเวณโรงจอดรถ หญิงสาวหันหน้ากลับมาหาคนที่เดินตามก่อนจะพูดขึ้นว่า โกหกซะพ่อฉันเชื่อเลยปกติไม่จบง่ายๆแต่วันนี้เดินจบง่ายกว่าที่คิด หล่อนว่ายิ้มยิ้มตอนแรกคิดเอาไว้ว่าพ่อต้องซักไซ้ไล่เลียงจนหล่อนจนมุมแน่ ทว่าพอเอาเข้าจริงเรื่องกลับไม่เป็นอย่างที่คาดอาจจะเพราะท่าทางนิ่งๆน่าเชื่อถือของทิวาวัฒน์กระมังพ่อหล่อนถึงเชื่อสนิทใจขนาดนี้ ผมพูดความจริง ชายหนุ่มว่าแล้วมองนิลดาด้วยแววตาเรียบนิ่ง ผมบอกแล้วว่าไม่เคยโกหก กลับบ้านไปได้แล้ว หล่อนเปลี่ยนเรื่อง นิลดามีทีท่าอึกอักเล็กน้อย จะไม่ขอบคุณผมหน่อยหรือไง ข้าวเที่ยงนั่นไง หญิงสาวว่าแล้วยักไหล่ นั่นแหละ ค่าตอบแทนสำหรับงานนี้ ไม่เห็นจะคุ้มตรงไหน ผมรู้สึกว่าตัวเองกำลังขาดทุน เอะอะก็พูดแต่เรื่องได้เปรียบเสียเปรียบ คนสมัยนี้ไม่คิดถึงมนุษยธรรมกันบ้าง ช่วยเพื่อนมนุษย์อะเป็นปะ ทิวาวัฒน์อมยิ้มยามเห็นนิลดาทำท่าโมโห ความจริงเขาไม่ต้องการคำขอบคุณอย่างที่พูด แต่เขาอยากหาเรื่องคุยกับหล่อนมากกว่า ผมต้องคิดถึงประโยชน์ของตัวเองด้วย เลิกงานแทนที่จะได้กลับบ้านไปพักผ่อน กลับต้องมาให้คุณเอารัดเอาเปรียบผมอย่างนี้ แม้แต่คำขอบคุณสักคำก็ไม่มี เออ ขอบคุณ หัดขอบคุณแบบจริงใจซะมั่ง แล้วพูดให้เพราะๆด้วย พ่อคุณน่ะบอกให้ผมสั่งสอนคุณได้ ไม่จำเป็น นิลดากอดอกหันหน้าไปอีกทาง พรุ่งนี้ตอนเที่ยงตรงไปหาผมที่เดอะซันด้วย ทิวาวัฒน์ก้าวไปเปิดประตูรถ หันกลับมามองนิลดาที่ทำท่าขัดใจ หล่อนกำลังจะอ้าปากเถียง ทว่าเขาพูดสวนขึ้นมาก่อนว่า นี่เป็นคำสั่ง ตามเงื่อนไขที่เราได้ตกลงกันเอาไว้ หวังว่าคุณคงจะจำมันได้ และปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ผู้ชายสมัยนี้ทำตัวเองเป็นใหญ่ คิดจะสั่งใครไปไหนก็ได้ เหมือนกันหมดไม่มีผิด ทิวาวัฒน์ไม่ตอบ ชายหนุ่มเลือกที่จะขับรถออกไป ปล่อยให้นิลดาโกรธหัวฟัดหัวเหวี่ยงอยู่เบื้องหลัง เขาไม่ได้คาดหวังว่าพรุ่งนี้หล่อนจะไปหาเขาจริงๆ เพราะรู้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนยังไง เมื่อขับมาถึงทางแยก ชายหนุ่มขับรถเลี้ยวไปอีกทางซึ่งไม่ใช่ทางออก บางสิ่งบางอย่างที่เขากำลังสงสัยกำลังผลักให้เขาค้นหาคำตอบ ชายชราอย่างพ่อเลี้ยงทรงพลที่มีแววตาเอื้อเอ็นดูอยู่เสมอ จะเป็นคนที่มีเบื้องหลังดำมืดอย่างที่เพื่อนเขาสงสัยจริงหรือ เมื่อได้พบกันวันนี้แล้วทิวาวัฒน์ก็เริ่มสงสัยมากยิ่งขึ้น ยิ่งช่วงนี้ข่าวจากคนของเตชิตรายงานมาว่า แกนนำชาวบ้านบางคนถูกข่มขู่จนแทบจะอยู่ในหมู่บ้านไม่ได้ การทำงานของตำรวจชุดพิเศษอย่างเตชิตค่อนข้างยากลำบากเพราะเป็นคดีพิเศษ จะออกตัวว่าเป็นตำรวจก็ไม่ได้ จะลงพื้นที่ตรงๆก็อาจจะถูกเพ่งเล็ง ดังนั้นจึงต้องกระจายตัวรอบๆและหาคนในพื้นที่ที่ไว้ใจได้คอยสืบข่าวไปด้วย ฟ้าเริ่มมืดทำให้ภาพบริเวณนั้นแทบจะมองไม่เห็นอะไร แสงไฟสว่างจากอาคารด้านทิศตะวันตก คงเป็นที่พักของคนงานในไร่ ชายหนุ่มกลับรถขับออกไปทางเดิม เมื่อคิดว่าอาจจะถูกสงสัยได้ว่าเข้ามาทำอะไรที่นี่ ยังพอมีเวลาให้สืบหาความจริงอีกระยะ หลังจากนี้เขาคงต้องคอยสังเกตว่าชยุทธเข้ามาหาพ่อเลี้ยงทรงพลบ่อยเพียงใด และเข้ามาด้วยเหตุผลอะไร ชายหนุ่มไม่เคยคิดว่าเขาจะสามารถกำจัดปัญหาการลักลอบตัดไม้ได้ ทว่าอย่างน้อยก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยได้บ้างก็ยังดี ตลาดกลางคืนตรงนี้เป็นตลาดที่ชาวบ้านนำพวกของพื้นถิ่นมาขาย รวมถึงอาหารและของที่ระลึกด้วย เตชิตเลือกซื้ออาหารก่อนจะเดินสังเกตการไปรอบๆ จากที่รู้มาว่าคนของผู้กองชยุทธมักจะเข้ามากดดันคนในพื้นที่ช่วงเวลานี้ ดังนั้นตำรวจนอกเครื่องแบบในทีมของเขาจึงเข้ามาแฝงตัวอยู่ที่นี่ด้วย ตำรวจหลายนายทำหน้าที่คอยคุ้มครองแกนนำชาวบ้านอยู่ห่างๆ แต่ไม่ได้เปิดเผยตัว เพราะไม่อย่างนั้นฝ่ายตรงข้ามอาจจะระวังตัวมากกว่าเดิม และการทำงานก็จะยิ่งยากขึ้น ชายหนุ่มลอบสังเกตหนุ่มชายฉกรรจ์กลุ่มหนึ่งที่กำลังเดินมุ่งหน้าผ่านตลาดไปยังบริเวณหมู่บ้าน ก่อนที่เขาจะหันไปส่งสายตาให้ตำรวจอีกนายหนึ่งที่นั่งอยู่อีกด้าน สายรายงานมาว่า ตอนนี้กำลังมีการลักลอบตัดไม้เพื่อแปรรูปและส่งออกล็อตใหญ่ แม้ชาวบ้านจะร่วมมือกับตำรวจเพื่อลาดตระเวน แต่ทว่าก็ไม่อาจดูแลได้ทั้งหมด เพราะขบวนการพวกนี้จะย้ายไปเรื่อยๆ หรือบางครั้งถ้าเกิดเจอกันก็เกิดการปะทะ จนแล้วจนรอด คนพวกนี้ก็หนีไปได้แทบทุกครั้ง เตชิตเดินออกไปจากบริเวณนั้น ก่อนจะมุ่งหน้าไปที่บ้านหลังหนึ่ง แน่นอนว่าบ้านหลังนั้นต้องเป็นบ้านของแกนนำชาวบ้านที่ลุกออกมาเรียกร้องให้มีการปราบปรามพวกลักลอบตัดไม้ทำลายป่า เสียงเอะอะทำให้ชาวบ้านแถวนั้นหลบเข้าไปในบ้าน คงจะรู้ว่าคนพวกนี้มาด้วยจุดประสงค์อะไร ทว่าพวกนั้นกลับไม่ได้ทำอะไรอย่างที่เตชิตคิด นอกจากเดินไปมาบริเวณบ้านหลังนั้น ไม่นานพวกมันก็ล่าถอยออกไป ชายหนุ่มยกมือเป็นสัญญาณให้คนของเขาถอยออกไปให้หมด ก่อนที่ตัวเขาจะหลบหลังบ้านอีกหลัง ชายฉกรรจ์พวกนั้นคงแค่มาข่มขู่อย่างเคย ไม่ได้ใช้กำลังอะไร ยิ่งช่วงนี้พวกมันต้องการไม้ล็อตใหญ่ด้วยแล้ว ยิ่งต้องออกมาแสดงอำนาจบางอย่างให้ชาวบ้านรู้ หลังจากคนพวกนั้นกลับไปหมดแล้ว เขาก็เดินกลับมาที่ตลาดอีกครั้ง เตชิตกำลังกดโทรศัพท์หาลูกน้องที่คอยอยู่บริเวณทางออกจากหมู่บ้าน ก่อนที่จะชนเข้ากับใครสักคนที่กำลังเลือกของอยู่ ขณะที่เขากำลังจะขอโทษ หญิงสาวคู่กรณีก็หันมามองตาขวาง ขอโทษครับ พอดีผมไม่ทันมอง เขารีบขอโทษทันทีเมื่อเห็นว่าฝ่ายนั้นกำลังมีอาการไม่พอใจ ค่ะ คราวหลังก็หัดเดินดูตาม้าตาเรือด้วยนะคะ ไม่ใช่ก้มกดแต่โทรศัพท์ หญิงสาวพูดถูก เพราะเขามัวแต่กดโทรศัพท์หาลูกน้อง จึงไม่ได้มองทางดีๆ ชายหนุ่มก้มหัวขอโทษอีกครั้งเมื่อตัวเองผิด ทว่าหญิงสาวตรงหน้าคงไม่ให้อภัย เพราะนอกจากจะไม่รู้สึกยินดียินร้ายกับคำขอโทษของเตชิตแล้ว หล่อนยังพูดขึ้นมาอีกว่า อ๋อ อย่าหาว่าฉันสอนเลยนะคะ ถ้ายังขืนทำอย่างนี้อยู่อีก วันข้างหน้า อาจจะไม่เดินชนคน แต่อาจจะไปเดินชนรถสิบล้อก็ได้นะคะ ผมขอโทษจริงๆครับ พอดีผมรีบติดต่อธุระนิดหน่อย คราวหน้าผมจะระวังให้มากกว่านี้ เตชิตว่ายิ้มยิ้ม มองใบหน้าหญิงสาวและพูดต่อว่า ขอบคุณที่เป็นห่วงนะครับ ฉันไม่ได้เป็นห่วง เตือนไว้เผื่อได้บุญ หล่อนว่าจบก็สะบัดหน้าแล้วเดินหนีไปทันที ขณะที่นายตำรวจหนุ่มได้แต่ส่ายหน้ายิ้มยิ้ม ยอมรับว่าครั้งนี้เขาผิดจริงๆแถมไปชนหญิงสาวเสียเต็มแรง ทว่าคนโดนด่าไม่ยักจะโกรธกลับรู้สึกพอใจลึกๆพูดไปก็จะหาว่าบ้ามีผู้หญิงสวยขนาดนี้มาด่าเตชิตจะยืนยิ้มให้ด่าทุกวันเลย พัชรีนุชเดินหน้าบึ้งเข้ามาในบ้านก่อนจะโยนกระเป๋าบนโซฟาและทิ้งตัวนั่งลงอย่างหัวเสีย ขณะที่ภูมิพัฒน์ที่นั่งอ่านหนังสืออยู่ก่อนถึงกับต้องละสายตาจากหนังสือสารคดีตรงหน้าแล้วเอ่ยทักน้องสาวขึ้นว่า ใครทำให้น้องสาวพี่กริ้วอีกล่ะหนุ่มคนไหนตามตื้อบอกพี่มาจะไปจัดการให้ คนถามพูดยิ้มยิ้มรู้ดีว่าน้องสาวตนเองกำลังประสบปัญหากับบรรดาหนุ่มๆที่กำลังตามจีบชนิดที่ว่าโผล่ไปทางไหนเป็นอันต้องเจอคนที่ทำให้พัชรีนุชระคายเคืองลูกตาตลอด หลังๆมานี้น้องสาวแสนสวยของเขาเลยเปลี่ยนจากเดินห้างไปเดินป่าแทน ไม่มีใครตามตื้อพัดทั้งนั้นแหละ หล่อนหน้าคว่ำคิดถึงผู้ชายคนนั้นที่เอาแต่ยิ้มยั่วโมโหขณะที่หล่อนด่าเขาไฟแลบ คนบ้าอะไรโดนด่าแล้วยังมายิ้มอีก โกรธอะไรมาอีกล่ะไหนบอกจะไปกาดแล้วนี่ ภูมิพัฒน์เลิกคิ้วเป็นเชิงถาม ไปมาแล้วค่ะ แต่เดินไปเจอไอ้บ้าที่ไหนไม่รู้มาเดินกดโทรศัพท์จนชนพัดคนเราสมัยนี้ก็แปลกเดินบนถนนหนทางเดินตลาดเดินห้างนั่งรถขับรถนั่งนอนยืนแทบจะทุกอิริยาบถเป็นอันต้องกดโทรศัพท์ไปด้วย คอยดูเถอะไม่นานคงโดนรถชนตาย เขาอาจจะมีธุระด่วน ภูมิพัฒน์ตั้งข้อสังเกตวางหนังสือลงตรงโต๊ะเดินมานั่งโซฟาเดียวกับพัชรีนุชก่อนจะลูบหัวหญิงสาวเบาๆ ธุระด่วนหรือคุยกับสาวกันแน่ผู้ชายก็เป็นซะอย่างนี้ พัดโกรธเพราะว่าเขาชนหรือโกรธเพราะอะไร น้ำเสียงภูมิพัฒน์อ่อนลงพัชรีนุชเป็นคนคล่องแคล่วว่องไวในการทำงาน ผนวกกับเป็นคนไม่ชอบทำอะไรชักช้า หลายครั้งทำให้หล่อนโกรธหัวฟัดหัวเหวี่ยงกับเรื่องไม่เป็นเรื่องเพราะขัดหูขัดตา เรื่องเล็กๆน้อยๆเขาพยายามบอกให้เจ้าตัวมองข้ามไปบ้างทว่าน้องสาวเขาเป็นคนหัวดื้อชนิดที่เวลาโกรธหัวโมโหต้องเอาน้ำเย็นมาดับเท่านั้น อย่างเช่นสิ่งที่ภูมิพัฒน์กำลังทำ เขาต้องคุยกับน้องด้วยเหตุผลไม่ใช้อารมณ์ร่วมไปด้วยไม่อย่างนั้นไฟโทสะของพัชรีนุชได้กระพือจนบ้านไหม้แน่นอน ก็ หล่อนหันไปมองพี่ชายแล้วซบลงที่ลาดไหล่กว้างอย่างออดอ้อน พัดด่าหมอนั่นแต่เขากลับยิ้มระรื่นยืนให้พัดด่าอยู่ได้กวนประสาท ช่างเขาเถอะนะ ยังไงเราคงไม่เจอเขาอีกแล้วเรื่องไม่เป็นเรื่องอย่าเก็บมาคิดให้เสียอารมณ์เลย ก็ได้ หญิงสาวเผยรอยยิ้มออกมาในที่สุด พี่ภูมิ ว่าไง ทำเสียงแบบนี้ จะขออะไรพี่อีกล่ะแม่ตัวแสบ คนรู้ทันรีบพูดขึ้น เบื่อคนรู้ทันจริงๆ พัชรีนุชผละออกจากพี่ชายก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงกระตือรือร้นต่อว่า วันนี้พัดไปเจอไอ้นาดมาแหละ รู้ไหมว่ามันเล่าอะไรให้พัดฟังถ้าพี่ภูมิได้ฟังต้องร้องว้าวแน่ๆ ภูมิพัฒน์ชะงักไปครู่หนึ่งเมื่อได้ยินชื่อเพื่อนรักของน้องสาว ก่อนที่ชายหนุ่มจะปรับสีหน้าเป็นอมยิ้มแทน พี่ไม่อยากรู้ ชายหนุ่มหันไปอีกทางเพื่อหลบสายตาพัชรีนุชที่กำลังมองมาด้วยความสงสัย สองคนนี้เป็นอะไรกันก็ไม่รู้ ไอ้หน้าได้ยินชื่อพี่ภูมิหน่อยไม่ได้ พี่ภูมิได้ยินชื่อไอ้นั่นหน่อยก็ทำเมิน เขาคงโกรธพี่มากละสิ ภูมิพัฒน์หัวเราะขื่นๆก่อนจะลุกขึ้นยืน พี่ว่าพี่ไปอาบน้ำก่อนดีกว่า ฟังพัดเล่าให้จบก่อนสิ พัชรีนุชเกาะแขนพี่ชายแน่น ไอ้นั่นบอกว่าไอ้นินมีแฟน ภูมิพัฒน์หันกลับมามองหน้าน้องสาวนิ่งๆจนพัชรีนุชเริ่มรู้สึกผิดหวัง หล่อนคิดว่าถ้าพี่ชายรู้เรื่องนี้จะต้องแปลกใจแน่ๆเพราะร้อยวันพันชาติไม่เคยเห็นนิลดาสนใจผู้ชายหน้าไหน อยู่ดีๆก็ประกาศเปิดตัวแฟนท่ามกลางงานแซยิดของพ่อเลี้ยงทรงพล ถึงแม้ว่าเรื่องนี้มันจะไม่ค่อยชอบมาพากลในความรู้สึกหล่อนก็ตาม แต่เรื่องแฟนของนิลดาก็เป็นเรื่องที่แปลกใหม่สำหรับหล่อนมากเช่นกัน พี่รู้แล้วไทม์ทิวาวัฒน์ ผู้บริหารเดอะซันพลาซ่า ภูมิพัฒน์อมยิ้มเขาทราบข่าวนี้จากเพื่อนอีกคนที่ไปร่วมงาน ว้า นึกว่าจะมีคนตื่นเต้นด้วย นี่ไอ้นั่นบอกว่าคนนี้หล่อมากเนี้ยตั้งแต่หัวจรดเท้า เรื่องของเขา คนพูดหุบยิ้มฉับไม่อยากฟังเมื่อได้ยินชื่อของนิธินาถ ทำไมต้องเสียแข็งใส่พัดด้วยล่ะไอ้นาถอีกคนสองคนนี้เป็นอะไรกันนักหนา พัชรีนุชขมวดคิ้วมุ่นเพราะหล่อนก็เพิ่งโดนนิธินาถอารมณ์เสียใส่มาเหมือนกัน พี่จะรู้กับเขาหรือเปล่าล่ะ พี่ก็เป็นของพี่แบบนี้ ชายหนุ่มพูดด้วยน้ำเสียงปกติ พยายามปรับให้อารมณ์เย็นลง เขาเป็นคนที่สามารถจัดการกับความรู้สึกของตัวเองได้ดีนั่นเป็นสิ่งที่ใครๆต่างก็ชื่นชมแต่ไม่ใช่ตอนนี้โดยเฉพาะเรื่องของนิธินาถ พี่ภูมิกำลังอารมณ์เสียทำไมคะก็คุยกันจบแล้วนี่ยังจะมามึนตึงอะไรกันอีก คนกลางอย่างพัชรีนุชเริ่มอ่อนใจความจริงเรื่องระหว่างเพื่อนรักกับพี่ชายหล่อนมันน่าจะจบไปตั้งแต่2 เดือนก่อนแล้วแต่ดูเหมือนว่าคู่กรณีแต่ละฝ่ายจะไม่ยอมจบกันทั้งคู่ พี่จบแล้ว ชายหนุ่มตอบเสียงแผ่ว ส่วนเขาพี่ไม่รู้ ทำยังไง พี่ภูมิถึงจะกลับมาดีกับน่านเหมือนเดิมพัดไม่ชอบที่เราเป็นแบบนี้ คำถามเนี่ย พัดควรจะถามเพื่อนของพัดมากกว่ามาถามพี่ โตๆกันแล้วนะคะอย่ามางอนกันเหมือนเด็กๆความจริงพี่ภูมินั่นแหละที่ผิดน่านมันไม่ได้ทำอะไรผิดสักนิดเดียวอยู่ดีๆก็โดนเล่นงานกลางโรงอาหารมหาวิทยาลัยอย่างนั้น ภูมิพัฒน์หลับตาถอนหายใจยืดยาวก่อนจะลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง เรื่องวุ่นวายทั้งหมดระหว่างเขากับเพื่อนน้องสาวมันเกิดขึ้นตั้งแต่6 เดือนก่อนทว่าจนมาถึงบัดนี้ก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะจบง่ายๆพี่พยายามอธิบายให้นายเข้าใจแล้วพัดก็เห็น พี่กับพลอยไม่ได้มีอะไรกัน ไม่เคยมี พี่ไม่เคยหลอกนาด แต่เพื่อนของพัดต่างหากที่ไม่เคยพยายามเข้าใจอะไรเลย พี่ว่าเราพูดเรื่องนี้กันมามากแล้ว มันควรจะจบสักที จบทั้งที่ตัวเองยังรักเขาอยู่อย่างนั้นเหรอคะ พัชรีนุชมองพี่ชายด้วยสายตาไม่เข้าใจ หล่อนรู้ว่าภูมิพัฒน์พยายามขนาดไหนตลอดเวลาที่ผ่านมาทว่าคนอย่างนิธินาถที่ดูยิ้มแย้มไม่มีพิษมีภัยอะไรกับใครแต่พอถึงบทจะใจแข็งก็ไม่มีทางอ่อนง่ายๆได้เหมือนกัน ต้นเรื่องก็มาจากยายพลอยชมพูเพื่อนของภูมิพัฒน์ที่ไปตบนิธินาถกลางโรงอาหารหาว่าแย่งผู้ชายมาจากแม่นั่น แต่เอาเข้าจริงพี่ชายหล่อนไม่เคยคิดเกินเลยกับยายเพิงนั่นสักนิด ชายหนุ่มเดินออกจากห้องนั่งเล่นเงียบๆไม่ได้พูดอะไรขึ้นมาอีกปล่อยให้คนที่พยายามประสานรอยร้าวอย่างน้องสาวยืนมองด้วยอาการอ่อนใจหล่อนรู้ว่าพี่ชายยังรักเพื่อนอยู่ แต่ระหว่างนิธินาถกับภูมิพัฒน์มันละเอียดอ่อนเกินกว่าที่จะประสานรอยร้าวได้ง่ายๆ ผู้หญิงที่ถูกตราหน้าว่าแย่งแฟนชาวบ้านกลางโรงอาหารมหาวิทยาลัย มีหรือจะไม่รู้สึกเจ็บและอาย แม้ว่าพี่ชายหล่อนจะบอกความจริงทั้งหมดยืนยันทุกอย่างถึงความบริสุทธิ์ใจแล้ว ทว่าก็ไม่สามารถเอาชนะใจนิธินาถได้อีกครั้ง พัชรีนุชทิ้งตัวลงนั่งก่อนจะคิดขึ้นมาได้ว่าต้องโทรไปแสดงความยินดีกับแม่ตัวแสบอย่างนิลดาเสียหน่อย เพื่อนรักเปิดตัวแฟนทั้งที มีหรือที่คนอย่างหล่อนจะไม่ดีใจ ชีวิตนี้ไม่คิดไม่ฝันว่าคนอย่างนิลดาจะมีแฟนแทบจะไม่เชื่อหูตัวเองเสียด้วยซ้ำตอนได้ยิน หล่อนไม่น่าไปรับงานที่ภูเก็ตทั้งอาทิตย์อย่างนั้นเลยพลาดโอกาสดีๆในงานแซยิดพ่อเลี้ยงทรงพล ฮัลโหลว่าไงจ๊ะมาดาม ฝ่ายหญิงเอ่ยทักฝ่ายนั้นด้วยน้ำเสียงระรื่นก่อนจะรีบชิงพูดต่อว่า ฉันได้ข่าวว่าแกมีแฟนเป็นถึงผู้บริหารเดอะซันพลาซ่าโอ้พระคุณบอกฉันหน่อยว่านี่มันเรื่องจริง พัชรีนุชหัวเราะร่วนก่อนจะเอนตัวพิงพนักแล้วกรอกตาไปมาเมื่อนิลดาตอบกลับมาว่า ใครเข้าข่าวไปบอกอีกล่ะ แล้วอย่ามาเรียกฉันว่ามาดามนะไอ้พัดขนลุก เอ้าก็เรื่องจริง คุณทามเขาก็นักธุรกิจหมื่นล้านพันล้านว่าแต่ หญิงสาวหัวเราะคิกแล้วว่าต่อ ไปทำอีท่าไหนถึงได้เป็นแฟนกันน่ะบอกฉันมั่งสิ หยุดพูดไปเลยนะ ระหว่างฉันกับนายนั่นไม่มีอะไรทั้งนั้น ว่าแต่แกเถอะกลับมาเมื่อไหร่ กลับมาเมื่อเช้าไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่องเลยนะไอ้นินฉันไปสืบประวัติแฟนแกมาแล้ว ได้ข่าวเป็นนักเรียนนอกซะด้วย เสียดายที่กลับมาแล้วอาจจะเก็บตัวเงียบไม่ค่อยออกงานสังคม ไม่อย่างนั้นฉันไม่มีทางปล่อยให้ไปถึงมือคนอย่างแกแน่ๆ พัชรีนุชแอบแซวก่อนจะหัวเราะลั่นขึ้นมาอีกเมื่อยั่วฝ่ายนั้นโมโหได้ พวกนักธุรกิจบ้าอำนาจวันๆเอาแต่คิดเรื่องผลประโยชน์เอาเปรียบชาวบ้านไปทั่ว น้ำเสียงคนพูดดูหงุดหงิด แต่แฝงไปด้วยความรู้สึกบางอย่าง ที่พัชรีนุชบอกไม่ได้ ว่ามันเป็นความรู้สึกอย่างไรทว่าหล่อนกลับไม่เคยสัมผัสความรู้สึกนี้ได้จากนิลดาเลยสักครั้ง ฉันอยากเจอคุณไทม์ซะแล้วสิ อยากรู้ว่าคนแบบไหนกัน ถึงเอาชนะใจนิลดาได้